วัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมทั้ง creator ทุกช่องนะครับ บ่ว่าจะเป็นหลายๆช่องนะครับพี่น้องก็ เบิ่งแยกแยะเอานะครับ ระวังเพจปลอมระวังมิจฉาชีพ จะหลอกจะล่วงไปเขามองที่บ่ดีบ่งามนะครับพิจารณาเอาให้ดีนะครับ มื้อนี้ตามนัดตามสัญญานะครับ30 มกราคม 69นะครับมื้อวานนี่ก็ถือโอ้บ่แม่นมื้อวานเนาะ
ก่อน
มื้อก่อนจ้ะ
มื้อก่อนวันพุธ
ค่ะ
ก็ถือว่าผ่าน นะครับ3-4 ตรงๆแบบไม่ได้กลับ ก็สิเปลี่ยนอยู่ประมาณนั่นแหละพี่น้องครับหาแม่นก็คือแม่นคักอยู่ดอกว่ามันตาเห็นคนละ หาบ่แม่นหาบ่แม่นมันก็คือบ่แม่นบ่มีจักตัวก็มีนะครับ มันเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้อง ก็ให้พิจารณาเอานะครับ พอยห้าสิย้ำยังสิเด้ ฝันดีฝันเขา จังเอาจังลงทุน ฝันเขานี่ฝันจังไดติ เจ้าของฝันว่าจังไดเมื่อคืนนี่
ความฝันว่าได้หยัง
ฝันว่าได้หยัง ฝันว่าได้โตใดจังซี่นะ
คันมันมาเข้ากันนี่
ขันมาเข้ากัน
โยน
ยังหนักเอาเองนะครับนั่นคือตัวหนักของพี่น้อง นะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางหามันเข่ามันก็คือจังดีไปนะครับ หาบ่เข่า มันก็เสียทรัพย์สินเงินทองเฮา เฮาก็ต้องพิจารณาเอาเอง นะครับ ว่าสิหนักตัวนี้สิเน้นตัวนี้แล้วเว้ยฝันแล้วฝันเห็นพลอยห้าแล้ว มันเข้ากันก็พลอยห้าแล้ว จังเอานะครับเพราะว่ามีคน นี่เว้าสู่ฟัง มีคนโทรมาเมื่อวานนี่ว่า เพิ่นวิทย์หนีย้อน ผู้ได้เป็น แสนก็มี นะครับ
ป๊าด
คือผู้เพิ่นฝันเข้ากันเด้
จ้ะ
ฝันเข้ากันเด้เพิ่นค่อยทุ่ม
เพิ่นก็เลยลงทุนหลายเนาะ
เพราะว่าพอยห้านี่บ่บอกว่าให้ทุ่มจักเจียเด้ มีแต่ว่าคอยเป็นคอยไป นะครับ
ยังบังค่ะเออ
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มื้อนี้ ก็ให้มา คือเก่านะครับ3 ตัวเม็ดเดียว3 ตัวเม็ดเดียว 7 6 4เอาขึ้นมาดูแต่4มันฝันได้เป็นแต่มี4เห็นไหม ก็เลยเอา4มาคือเก่านั่นล่ะ ฝันได้เป็นแต่มี7ฝันได้เป็นแต่มี6แต่ว่าคันมี6ย่ำใดสิปีนหัวเลยดิ
ยิ่งเป็นเก้าติ
ปีนเป็นเก้าเพราะว่าพอยห้าบ่ใครได้ปีนเมื่อนี้ปีนให้
อืม
นะครับปีนหัวหก กระดกหัวเป็นว่าภาษาไทยกระดกหัว บางคนก็ไม่ได้กระดกหัวว่าสั่นงวด09
คนไทยเพิ่นเว้า
แมน คันบ่มีคันบ่ปีนหัวเก้ามันสิน้อยหางอยู่ คันบ่ปีนหัวหกมันเป็นเก้า นะครับ3ตัว764ตัวแถม ตัวกันคือ31บ่อยู่ในส่วนของ764 2ตัว764ก็มี76 74 64กระดกหัว6 79 94ตัวกัน31มาแต่ใส่บุเอาแต่นี่ นั่นละนะครับ บานี้วางได้ก็ให้จับที่ตัวแน่ตี
จ้า
เอาที่ตัวไปเบิ่งก้อนสัน
อืม
พิเศษแน่
พี่น้อง FC
นี่สี่ตัว
อืมอันนี้คือสี่ตัวพอให้ห้า
<laughs> ของปลอมนี่
เพิ่นสิว่าของปลอมแต่ว่า
เด็ก เด็กพิเศษ
ทีมงานที่ขี้เตอว่าจับสี่ตัวลองเบิ่งแน่ว่าสั่น
เอาไปทดสอบพี่น้อง
อืมอืม
ทดสอบ
ตามความเรียกร้อง
ตามความเรียกร้อง แต่ว่าในส่วนพอห้าลายสดบ่มีสี่ตัวเด้อนะครับอาจจะเป็นพิเศษจังน้อย
บ่ปลอมเด้อพี่น้องจริงคือเก่า
เสียกับบ่แดง
พอให้ พอให้ห้าพิเศษ
บ่มักบ่ชอบบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
สี่ตัว
อืม
ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษสี่ตัวเด้อพี่น้องบ่แม่นส่องปลอมเด้อ
เอาสามมาใส่ กันออกตัวนี้สิว่างไดล่ะพี่น้อง
อืม
ล้านแตกจ้ะ สี่ตัว
พิเศษ
พิเศษตาม
ให้เบิ้งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องลงทุนก็ได้
ให้เบิ่งซื่อๆ
ให้เบิ้งซื่อๆนะครับ
ครับปล่อยห้าลงก่อนครับครับ
ครับ ตัวพิเศษ ให้เบิ้งก่อน
ตามคำเรียกร้อง
อ่า อันนี้ เอาให้เบิ่ง หามันเข้าบอกคือจังใดกับพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้อง
ให้ห้ามันเข่า ครับ
อืม
ผู้มักวิ่งก็วิ่ง4วิ่ง6กันละอันตัวเดียวก็คือ4
สี่ คือเพิ่นว่ามาเป็นล้านแม่นบ่ครับ
ครับก็บ่อยากว่าดอก <laughs> บ่อยากว่าดอก
อันนี้เพิ่นว่า
นะพี่น้อง
ครับ
สองตัว7 6 7 4 6 4
ครับ
7 9 9 4แถมตัวกันมา31นะครับ31ก็งามอยู่ดิ
ครับ
มีที่ไปที่มาคือกันแต่ว่าบ่เรา นะครับ
ฝันกับว่าเราบ่ครับพ่อ
ฝันกับบ่เรา
ตาบอกตัวเลขสู้ฟัง
คือฝันใดมาแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
เชื่อมั่นใจ
พร้อมพร้อมเบิ่งไป
ครับ
พร้อมแล้วฮะ
เอาครับพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วตัวเลขพ่อเฮฮา
มาแล้วจ้า
ตัววงกลมตัวพิเศษบ่ครับ ตัวมักตัวชอบบ่
ครับ
ตำราพ่อเฮฮามีพ่อเฮฮาจับสี่ตัวให้อยู่
อืม
พิเศษ 7464
เลขงามงาม
มืออยู่เลาะแถวใดน้อนิ้วมือนี่เนาะ
มือก็อยู่แล้วแถวหมู่นี่แหละแถวแถวมาน้ำหมู่นี่แหละ
คือบ่ปอกปอกเนาะมือเนาะปล่อยห้า ฮึ ปอกปอกเออได้อครับ
ปอกปอกอยู่76กับ
อีกรอบนี้
มัน
79
ปอกปอก
บังเอิญดิ34 ก็อยู่นี่ดิ
เออ เนี่ยเนี่ย
แมน
งาน
002ก็อยู่นี่
แมนจ้ะ
สังเกตมือได้ครับท่านผู้ชม
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อปอกปอก
ปลายมืออยู่แถวแถวนี้ละพี่น้อง อืม
เหลือตัวสามเหลือตัวสามก็เลยเอาสามมาใส่นี่
อย่าลืมแคปหน้าจอ
เป็น3764
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC อย่าแคปใบเบิ่งซื่อๆว่าสั่นเพิ่นว่า
งามอยู่
อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับแนวทางความฝันได้มาจากฝัน นะครับเอาฝันเป็นตัวตั้ง
เลขนอนเอาตัวนี้
เรียกนอนเอา
เลขนอนมาเลขนอนเอาฝัน
อืม
ครับ
ล้วนๆเอาจัดไปพี่น้อง
นอนเอาก็ได้ เอาพี่น้อง
อันนี้ก็ของแท้เด้อพี่น้องเด้อถ่ายทอดสดอยู่นี่
ของแท้ของแท้เสื้อไม่แดง
มือนี้เราบ่ใส่สีแดงเลยครับ
แต่ว่า
ว่าใส่เสื้อแดง
ใส่เสื้อสีขาว
ทางช่องทีมงานอยู่นี่ก็มีแต่ของแท้หมด
ครับ เสียบ่แดงแต่ว่าสิเป็น สีตัวแตกซะล่ะ ลงทุนน้อยได้เยอะดิ FC บางคนว่า
บาทละติ
แม่น
นะครับ
สี่ตัวตัวได้ครับสี่ตัวแตก
ยกสามมาใส่นี่ก็ได้
3764
3764
หางเดียวแม่นบ่พ่อนี่
หางเดียว
31มาแตาใส่จ้ะ
31ก็มาจากฝันนะ
ฝัน
ฝันคือกัน
ครับ เป็นไปได้คือกัน
อยากได้ฝันสันๆเนาะ
อาจ ฝันสั้นๆก็ ฝันเจียวแกกับผู้ยาผู้ยิ่งเบิ่งสิล่ะมันเลยมีสี
โอ
เออ้
คันมีสียามใดสิฝันเจียวผู้ยิ่งโลด
เป็นทรงนั้นแม่นบ่พ่อ
คิดเอาติ
คิดเอา
เอาเลขพ่อไป
เอา ครับ
โอเคเนาะ
พ่อละตะพ่อละครับ
โอเคครับขอบคุณพ่อห้าหลายๆ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ตำลาวพ่อเฮ
ขอบคุณครับ